สวัสดีครับผมวันนี้จะพาไป ใช้งานนะครับปลั๊กอินที่มีชื่อว่า MetaSlider นะครับ MetaSlider นะครับ หรือว่า Meta อะไรนะครับ Slider หรือเปล่าครับ ก่อนอื่นผมขออัปเดตก่อนนะครับ สามารถติดตั้งนะครับได้ใน WordPress ของเรานะครับ ปลั๊กอิน ซึ่ง ปลั๊กอินตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กอินที่ ใช้ในการทำสไลด์นะครับผมเอา ไปทำเป็นสไลด์หน้าแรกนะครับ MetaSlider นะครับลองค้นดูก่อนนะฮะ ก็จะมีตัวอย่างการใช้งานนะครับจาก YouTube นะครับมากมายนะครับ ลองดู รูปภาพนะครับ เนี่ยครับก็จะเอาไปทำเป็น Slider นะครับ สวยๆนะครับแบบนี้นะครับขึ้นไปที่ หน้าเว็บของเราได้นะครับเนี่ยครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นเมนูเว็บไซต์ของเราใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เราอาจจะเอา MetaSlider วางตรงนี้นะครับให้ภาพมันสไลด์สไลด์นะครับ อัปเดตเสร็จหรือยังอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งปลั๊กอินนะครับมา MetaSlider เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็สามารถนะครับ add นะครับ add new slider ตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่า ตรงนี้นะครับผม add new เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะ สามารถตั้งค่าได้นะครับขวามือ ผมก็ เอาเป็น new อุ้ย โทษครับ ผมก็ตั้งเป็น new เลยนะครับ จากนั้นผมก็ add นะครับ slider เข้ามา หรือ add รูปนะครับเข้าไป เอารูปไหนดี รูปนี้นะครับ add เข้ามาเลย นี่ได้มาหนึ่งรูปแล้วเอามาอีกรูปหนึ่ง เป็นรูปไหนดีสมมติว่ารูปเป็นรูปนี้ เพิ่มเข้าไป2รูปนะครับผม จากนั้นลอง พรีวิวดูก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เราก็ปรับขนาดเอานะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าทำแบนเนอร์ให้มันแบบได้พอดีพอดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เซฟนะครับผม จากนั้นนะครับเราจะเอาตัวนี้ไปใส่ในหน้าแรกใช่ไหมครับ ก็ไปที่หน้านะครับ ไปที่หน้าตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ แทรกเข้าไปที่หน้าแรกตรงนี้นะครับ หรือสร้างหน้าใหม่มาก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างผมแทรกไว้ที่หน้าแรกนะครับแก้ไข อันนี้เป็น หน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บนะครับ เดิมทีมันจะมีหน้าตาเป็น แบบนี้นะครับ หน้าแรก เดี๋ยวเราจะ add นะครับ MetaSlider นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ผมก็ จิ้มไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ search คำว่า MetaSlider นี่เจอแล้วครับนี่ครับ กดเลย ปั๊บ ให้เราทำการ select นะครับ เมื่อกี้ผมตั้งว่าอะไรนะ new ใช่ไหมครับ ก็อยากจะเอาเต็มจอนะครับ หรือว่าแบบไหนก็เลือกเอาดูนะครับ ลอง ยังไม่อัปเดตนะครับ กดดูก่อนนะครับ ขึ้นไหมขึ้นไหม อ้าวไม่ขึ้น <laughs> เกิดจากอะไรถึงไม่ขึ้น ลบก่อน เดี๋ยวลองเอาไว้ด้านล่างดูนะครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้นะครับ ปั๊บ MetaSlider เลือกเป็น New ขึ้นแล้วครับ เมื่อกี้ข้างบนนั่นมีอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยเลื่อนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมันเลื่อนขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับ เอาเลื่อนขึ้นไปเลย เลื่อนขึ้นไปเลย ไว้ตรงนี้นะครับ เปิดดูตัวอย่าง เนี่ยครับสไลด์โชว์ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กอินนะครับ เอาไว้ ทำสไลด์โชว์หน้าแรกนะครับ ชื่อว่า Meta นะครับ Slider นะครับผม ก็ ลอง นำไปใช้กันดูนะครับ ไปที่ปลั๊กอินนะครับ ไปที่ปลั๊กอิน จากนั้นนะครับ ก็ search คำว่า MetaSlider นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกที่เพิ่มปลั๊กอินใหม่ นะครับ ค้นหาตรงนี้เลยนะครับ ค้นหาตรงนี้เลย ตามนี้นะครับ นี่ครับผมปลั๊กอินตัวนี้นะครับ เอาไปทำสไลด์หน้าแรกสวยๆนะครับ ให้กับเว็บไซต์เว็บองค์กรเว็บอะไรของเราได้นะครับผม ก็ วันนี้มาแบบรวดเร็วนะครับผมมาแบบรวดเร็วเพราะว่า กลัวจะลืมนะครับ ก็เปิดคอมแล้วก็รีบอัดคลิปเลยนะครับผมเพราะว่ากลัวจะลืมนะครับว่า อยากจะแนะนำปลั๊กอินนี้นะครับผมก็เลย อาจจะ ติดขัดหรือว่าไปเร็วยังไงก็ เลื่อนดูนะครับผมเลื่อนดูหรือว่า ถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับครูเชียงรายด้วยนะครับ เราก็จะมีการ สอน ทำเว็บสอน ทำงานเกี่ยวกับ IT ต่างๆมากมายนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ